สวัสดีครับผมจักรพันธ์ สุขกิจสันติชาติ เจ้าของเว็บไซต์ เจ จูลี่ไทย ดอท คอม ครับวันนี้ก็ขอนำเรียน ผลิตภัณฑ์นะครับเป็นแหวนผู้ชาย เป็นแหวนแบล็กสตาร์สามกะรัต และก็ล้อมด้วยทับทิม ทับทิมไทยนะทับทิมจันทร์เรานี่เองนะครับ ก็ ล้อมแล้วก็ออกแบบอย่างลงตัว ส่วนด้านข้างของแหวนก็เป็นพ่นทรายนะครับเป็นแนวยาว นะครับ ก็จะเป็นลายแนวยาวลงมา ครับ ก็สวยงามมากครับ แล้วออกแบบได้อย่างลงตัว อันนี้เป็นแหวนผู้ชายนะครับ ส่วนพลอยแบล็กสตาร์ก็จะมีเอกลักษณ์ ของตัวเองก็คือจะมีดาวนะมี star เวลาเข้าขึ้นแดด นะครับ ก็จะเห็นชัดเจน อันนี้ก็เป็น ดาวของเขา ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของของตัวเขาเองครับเป็นพลอยแท้ จากจันทบุรีบางกะจะ ครับ เนี่ยครับเวลาขึ้นแดดโดนแสงนี่ก็จะมีดาว นะครับ อันนี้ก็สวยงามมากครับ ครับส่วน พลังของพลอยเนี่ย ครับก็นำเรียนไปแล้วว่า เขาก็มีพลังในตัว แล้วก็ช่วย บำบัด รักษาโรคของเราแล้วหรือว่าเรื่องอารมณ์ของเราเนี่ย นะครับเขาก็จะช่วยเหลือเราได้ ส่วนความรู้ในเรื่องของพลอยสีดำ นะครับ ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก็มาเล่าสู่กันฟัง นะครับ เขาบอกว่าพลอยสีดำเนี่ยก็จะเชี่ยวช่วยเยียวยาความรู้สึก ที่อ่อนไหว และก็เปราะบาง ของตัวเราแล้วก็เสริมสร้างความมั่นคง ให้แก่จิตใจของเรา เขาบอกว่าเราขาดขจัดพลังด้านลบที่ตกตะกอนสะสมอยู่ในจิตใต้สำนึก นะครับ และก็กระตุ้นให้เกิดจินตนาการ นะ อันนี้พลังพลอยก็จะช่วยเหลือเราได้ ครับ ช่วยยกระดับ จิตสมาธิ สงบนิ่งและเป็นสุข เหมาะสำหรับนำมาใช้ร่วมกับการทำสมาธิ ที่อยู่ในตัวเรา ขจัดความหวาดกลัวออกจากจิตใจทำให้กล้าเผชิญหน้ากับความเป็นจริง เนี่ยกล้าพูดหรือทำในสิ่งที่ตนเองต้องการบำบัดอาการประสาทหลอน ดีต่อผู้ที่มีอาการเพ้อฝันหรือขาดสติ และก็ช่วยปกป้อง ผู้ที่เป็นเจ้าของให้รอดพ้นจากอำนาจมืดหรือพลังทางด้านลบต่างๆครับอันนี้ก็คือเป็น พลังของพลอย สีดำ นะครับ ครับถ้า สนใจนะก็ติดต่อครับโดยตรง นะครับ ตอนนี้เว็บไซต์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแหวนวงนี้ก็นำขึ้นสู่เว็บไซต์นะครับ เจ เอส ขีดกลาง จิวเวลรี่ไทย ดอท คอม นะ หรือติดต่อมาโดยตรงครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สอง แปด แปด หก สอง ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอนำเรียนนะแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ